ท่าเดิมเลยค่ะไม่เปลี่ยนเลยเหมือนไม่ได้ทำเลยเพราะหมอบอกอยู่ว่าแก้ไขอะไรเยอะไม่ได้เขาบอกว่ามันตึงเกินมันไม่สามารถแก้ไขได้
เหมือนเดิมเลยเหรอเหมือนไม่ได้ทำอย่างเงี้ยนะ ที่ทำตามากี่ครั้งแล้วคะตอนนี้
4 ครั้งแล้วค่ะ
สี่ครั้งนะ
นี่เนี่ยค่ะไม่หายเลยที่เป็นกระจุกลุมเนี่ยมาจากตรงนั้นใช่ค่ะสอง
อ๋อไอ้หลุมเนี่ยเหรอ ตั้งแต่ครั้งแรก ชั้นมันสูงไหมหรือมันเป็น
สูงค่ะ
ก็ทรงนี้แหละ
ตรงนี้เลยค่ะ
โอเค
ปีกว่าประมาณนั้น
โอเค
ค่ะเย็บเฉยๆสูงขึ้นไปอีก
สูงขึ้น <laughs> บอกว่าแล้วตาก็ปลือขึ้น
ปลื้อขึ้น
หนักขึ้นยิ่ง
ค่ะอันนั้นผ่านมาสักสองปีที่เปลี่ยนแปลงอะไร
พอครั้งสุดท้าย
ค่ะ
เป็นยังไงเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนนิดเดียวค่ะแต่ก่อนมันจะหักเหมือนสามเหลี่ยมเลยค่ะตอนแรกอันนี้เหมือนเขา
นิดเดียว อ๋อ อ๋อ
slope มันนิดนึง
สิ่งที่เราจะทำวันนี้เราจะไม่ตัดหนังตาเพิ่มเลยนะพี่เพราะว่าไม่งั้นพี่จะหลับตาไม่ได้แล้วก็หมอจะตัดทำชั้นตาพี่ให้เตี้ยลงนะคะ
ค่ะ
Dr. Vii Clinic.